สวัสดีครับมาพบกับการรายงานข่าวจาก Anews Time อีกครั้งหนึ่งนะครับประจำวันเสาร์ที่ 12 ธันวาคม 2563 คลิปนี้มาเจอกันช่วง บ่ายแก่ๆค่ำๆนะครับสืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้รายงานไปว่าทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ออกมาชี้แจงแล้วก็ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะด้วยตัวของท่านเองนะครับว่าในช่วงนี้ทางด้านของกระทรวงการคลังไม่มีแนวคิดหรือนโยบายในการแจกเงินนะครับไม่ว่าจะเป็น 5,000 3,000 ก็ตาม แต่เมื่อเราไล่ดูตามข่าวสารทางช่อง YouTube ก็ดีทาง เว็บไซต์ต่างๆก็ดียังเห็นการพูดถึง การแจกเงินให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเรียกกันว่าเป็นเงินพิเศษหรือเป็นเงินของขวัญปีใหม่เพิ่มเติม 1,000 บาทบางช่องบอกว่าจะได้ 3,000 บางช่องบอกว่าจะได้ 6,000 คลิปนี้ผมจะมาย้ำกันให้อีกทีนึงครับว่าไอ้ 3,000 กับ 6,000 เนี่ยมันมีโอกาสที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้หรือเปล่าและสิ่งที่ผมอยากจะออกมาเรียกร้องทางด้านของกระทรวงการคลังเป็นที่สุดก็คือเรื่องของการ ให้รีบดำเนินการโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่ให้มันชัดเจนนะครับว่าท่านจะมีกำหนดการ เปิดลงทะเบียนรอบใหม่เนี่ยเมื่อไหร่เงื่อนไขอย่างไร ในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีคลังไม่ว่าจะเป็นทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกนางสาวรัชดาธนาดิเรกได้ทวีตในทวิตเตอร์ส่วนตัวของท่านว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่มีแน่นอนแต่เป็นช่วงต้นปีหน้านะครับขนาด รองโฆษกรัฐบาลใช้คำว่าต้นปีหน้ามันก็ยังมีการตีข่าวทำให้ประชาชนสับสนว่าจะเปิดลงทะเบียนในช่วงมกราบ้างละกุมภาบ้างละมีนาบ้างละ ในเมื่อมันไม่ชัดเจนแบบนี้มีกระแสข่าวที่สร้างความสับสนวุ่นวายให้กับประชาชนแบบนี้ ผมก็เลยจุดเป็นประเด็นขึ้นมาพูดในคลิปนี้เกี่ยวกับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตอนนี้กระแสมี2อย่างครับ 1. ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมหรือเรียกว่าคนเก่ายอดสุทธิที่กระทรวงการคลังพูดถึงตอนนี้คือ 13.7 ล้านคนนะครับถ้าจะเอาเป็นตัวเลขถ้วนๆก็คือ 14 ล้านคนกลุ่มคนเหล่านี้ ต้องการให้รัฐช่วยเหลือเยียวยานะครับไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มวงเงินไอ้เพิ่มวงเงินเนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากได้เท่าไหร่เพราะคิดว่ามันเป็นการจำกัดสิทธิ์ในการรูดซื้อสินค้าเขาไม่สามารถที่จะเอาไปจับจ่ายใช้สอยได้แต่เมื่อวานเนี่ยผมทำคลิปอธิบายไปแล้วว่าทำไม กระทรวงการคลังเขาถึงให้เงิน กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรูปแบบของการให้เพื่อไปรูดซื้อสินค้า ก็เพราะเขาไม่ต้องการให้เราเนี่ยเอาเงินไปใช้อย่างอื่นนอกจากการซื้อสินค้าในระบบที่กระทรวงการคลังสามารถเก็บเป็นสถิติข้อมูลได้หลายคนผมเชื่อว่าถ้ารัฐแจกเป็นเงินสด บางท่านเอาไปซื้อสินค้าจริงครับ ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จะเอามาจุนเจือครอบครัวจริงๆครับแต่บางท่านมีปัญหาเรื่องหนี้สินนอกระบบถ้าหากว่าท่านเอาเงินสดที่รัฐเขาให้มาและไปจ่ายหนี้นอกระบบ ก็เท่ากับว่าผิดวัตถุประสงค์ของกระทรวงการคลังทันที แล้วรัฐก็ไม่สามารถที่จะเก็บข้อมูลในส่วนนี้ได้ว่าเงินมันหายไปไหนเพราะฉะนั้นคนเก่าอยากได้เพิ่มแล้วคนใหม่ล่ะ คำว่าคนใหม่หมายถึงคนที่ยังไม่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและ ตั้งหน้าตั้งตารอคอยการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่มาตั้งแต่มีนาคมปี 63 นี้พอดีว่าโควิดมากระทรวงการคลังก็ ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วตอนนี้ก็ยังมีกระแสข่าวทุกเมื่อเชื่อวันว่า จะมีการเปิดลงทะเบียนในช่วงเดือนมกราคมและล่าสุดที่น่ารังเกียจไปมากกว่านั้นก็คือเรื่องของการ ออกมาบอกว่ากระทรวงการคลังจะให้ ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มอีกคนละ 3,000 บาทบ้างละ คนละ 6,000 บาทบ้างละในช่วงปีใหม่นี้เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ก็ว่ากันไป และความจริงคืออะไรครับความจริงก็คือที่นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว เมื่อวันศุกร์ที่ 11 ธันวาคมเมื่อวานนี้ไงที่ผมได้รายงานไปคลิปที่แล้วเนี่ยว่ากระทรวงการคลังไม่มีนโยบายหรือแนวคิดในการแจกเงินช่วงนี้ต่อให้ทางภาคเหนือหรือว่าในกรุงเทพมหานคร สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดมันดูจะน่ากังวลมากขึ้นแต่นั่น กระทรวงการคลังยังไม่ใช่หน้าที่ของเขามันยังเป็นหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงยังเป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขที่จะช่วยกันบริหารจัดการเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมฟันธงให้อีกรอบหนึ่งนะครับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนเก่า จำนวน 14 ล้านคนตัวเลขกลมๆเนี่ยนะครับเงินพิเศษตอนนี้โอกาสที่ท่านจะได้ผมบอกเลยครับมีไม่ถึง 1% นะผมเหลือไว้หน่อยมีไม่ถึง 1% ที่ท่านจะได้ไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางเดือนมกราคมหรือต้นเมษายนก็ตามส่วนผู้ที่รอคอยการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ผมเคยพูดวิเคราะห์ทั้งในรายการสดแล้วก็ในคลิปก่อนหน้านั้นไปแล้วว่าการที่กระทรวงการคลังจะเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก็ต่อเมื่อโครงการคนละครึ่งและ มาตรการเพิ่มกำลังการซื้อของผู้มีรายได้น้อยสิ้นสุดลงตอนนี้กระทรวงการคลังเขาขยายเวลาเพิ่มวงเงินรูดซื้อสินค้าให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยออกไปอีก3เดือนในช่วงต้นปีหน้าถึงสิ้นเดือนมีนาคม เพราะฉะนั้นการที่จะมาเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้เนี่ยอย่างเร็วที่สุด ความชัดเจนมาน่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ และอาจจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนมีนาคมหรือไม่ก็อาจจะล่าช้ากว่านั้น เห็นไหมครับมันจะไม่มีทางที่จะเอาโครงการบัตรสวัสดิการรัฐรอบใหม่มาซ้ำซ้อนกับ มาตรการเพิ่มกำลังการซื้อของผู้มีรายได้น้อยที่กำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้นี่คือหลักความเป็นจริงครับ หน่วยงานราชการไทยไม่สามารถทำอะไรหลายๆอย่างซ้ำซ้อนกันได้แน่นอน ต่อคำถามว่าแล้วคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม จะต้องลงทะเบียนใหม่หรือไม่ คำตอบพูดเอาไว้ณวันนี้ณตอนนี้ว่าก็ยังไม่ชัดเจนครับแต่ถ้าหากเราเอา ข้อมูลจากที่กระทรวงการคลังได้ออกมาพูดก่อนหน้านั้นว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขการพิจารณารายได้ เหมือนอย่างเช่นทางด้านของรองโฆษกรัฐบาลได้ทวิตเอาไว้ในทวิตเตอร์เนี่ยว่า ตอนนี้กระทรวงการคลังหรือรัฐบาลกำลังดูเงื่อนไขอยู่ เกี่ยวกับรายได้ต่อปีของผู้ที่จะมาลงทะเบียนในบัตรสวัสดิการรัฐรอบใหม่ เห็นไหมครับเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงจากการพิจารณารายได้ส่วนบุคคลมาเป็นรายได้ของครอบครัว ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะต้องถูกโละไหมล่ะครับ ในมุมมองของผมคือมีโอกาสที่14ล้านคนเดิมในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะถูกโละใหม่ทั้งหมดและให้มาลงทะเบียนบัตรสวัสดิการรัฐรอบใหม่ โดยรูปแบบของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยตอนนี้มันก็เหมือนบัตรประชาชนถูกไหม นายก นางขอนามสกุล วันเดือนปีอายุเลขบัตรก็ว่ากันไป แต่ถ้ามันเปลี่ยนเงื่อนไขมาเป็นรายครอบครัวท่านผู้ชมคิดว่ารูปร่างหน้าตาของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปด้วยไหม ผมเชื่อว่ามันก็ต้องเปลี่ยนในเรื่องของ รายละเอียดที่จะแสดงในตัวบัตรทั้งหมดทั้งมวลนี้หวังว่าทุกท่านฟังแล้ว ฟังอย่างตั้งใจดีแล้วเนี่ยจะได้ความเข้าใจไม่มากก็น้อยและจะได้มีความรอบรู้ในการติดตามข่าวสารไม่ว่าจะเรื่องอะไรโดยเฉพาะเรื่องของการแจกเงินจากรัฐบาล ตอนนี้รัฐ กระทรวงการคลังพูดนายกพูด หรือแม้กระทั่งโฆษกรองโฆษกรัฐบาลพูดเขาก็ต้องพูดว่ารัฐไม่ได้ถังแตก เพราะถ้าบอกว่ารัฐถังแตกเดี๋ยวไอ้ที่ประชาชนคิดอยู่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าตื่นตระหนก หวาดวิตกกันไปใหญ่เพราะนั้นเขาก็ต้องออกมาบอกว่ารัฐ ยังมีเงินคงคลังอยู่รัฐยังมีเสถียรภาพทางด้านการเงินอยู่ มันก็เป็นหลักการบริหารประเทศอยู่แล้วครับไม่มีใครออกมายอมรับหรอกครับไม่ว่ารัฐบาลยุคไหนบริหารแย่ขนาดไหนมันก็คงไม่ออกมายอมรับกันหรอกว่าบริหารผิดพลาดนี่คือสิ่งที่พวกเราต้องรู้และตระหนักว่าตอนนี้ความน่าจะเป็นในการแจกเงินหรือว่าในการให้สวัสดิการต่างๆเนี่ย อะไรที่มันมีโอกาสที่จะเป็นจริงอะไรที่มันไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นหรืออะไรที่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นแต่ต้องรอรายละเอียดเงื่อนไขหรือพูดสั้นๆว่ารอเงินนั่นแหละถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์สาระที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานกับผู้ชมท่านอื่นๆแล้วพบกับการรายงานข่าวสารจาก Anews Time ได้ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ